สาวบีน้ำทิพย์โพสต์ไอจีอวดฝีมือชัดๆ ประกาศให้รู้ว่ารักสีชมพูจ้ะแม่ แม้จะมีความเคลื่อนไหวให้ตามกันอยู่บ้างใน Instagram Story แต่สาวบีน้ำทิพย์เองเนี่ย ความแซ่บต้องบอกเลยนะคะว่าไม่หายเงียบแน่นอนละค่ะ มีการอัปเดตภาพใหม่ๆใน Instagram หลักๆ อยู่เรื่อยๆ กับโพสต์ล่าสุดเป็นโพสต์ชี้แจงไทม์ไลน์ข่าวดราม่าเรื่องความรักตั้งแต่วันที่ 4 มิถุนายนที่ผ่านมา กระทั่ง 2 วันนี้ที่เจ้าตัว comeback โพสต์ภาพใหม่ให้ได้ชมกันค่ะเป็น 2 ภาพเต็มๆ เริ่มจากภาพแรกกิจกรรมโปรดชิ้นใหม่อย่างหมากรุก และล่าสุดสดๆร้อนๆกับโพสต์ภาพ เป็นการอวดชุดใหม่สีชมพู shocking pink ที่ลงมือตัดด้วยตัวเองเลยค่ะ แถมงานนี้เจ้าตัวยังประกาศผ่านแคปชั่นให้โลกรู้กันไปเลยว่าชอบสีชมพู แปะหัวใจสีแดง #ชุดนี้ตัดเอง นอกจากนี้ชุดชมพูฉากหลังก็ยังเป็นสีชมพูด้วย ไม่บอกก็รู้นะคะว่า รักสีชมพูหนักมากขนาดไหน ลองมาชมภาพกันค่ะ